คุณพิมพ์จะกลับกับคุณกวินใช่ไหมคะ ว่าแต่รถคุณกวินอยู่ไหนคะเนี่ย
กลับเลยนะครับนาย
ยังไม่ต้อง ฉันจะนั่งรอในรถ
ครับ
มีอะไร
คุณไม่ได้กำลังจะเลิกกับคุณเดีย
โห นึกว่าเรื่องอะไร
คุณกับคุณเดียที่คอนโดนั่นน่ะ
ก็เป็นคอนโดที่ฉันใช้อยู่กับคุณเดีย
คุณกล้ามากนะคะที่คุณพูดแบบนี้
ก็เพราะเป็นเธอไงน้ำ ฉันถึงกล้าพูดความจริงขนาดนี้ ฉันไม่เคยคิดจะปิดบังอะไรเธอเลยนะ ฉันก็เคยบอกเธอไม่ใช่เหรอ ฉันกับคุณเดียเราโตมาด้วยกัน จะให้แยกจากกันเลยทันทีมันเป็นไปไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่ง อัครวงศ์ก็มีบุญคุณกับฉันมาก เธอเข้าใจใช่ไหมน้ำ
คุณไม่ได้หลอกน้ำอยู่ใช่ไหมคะ
ฉันหลอกเธอแล้วฉันจะได้อะไรขึ้นมา ตอบไม่ได้ใช่ไหม อย่าทำให้ฉันไม่สบายใจดีกว่าน้ำ อย่างที่ฉันเคยบอกไง เธอเป็นผู้หญิงคนเดียวในโลกที่ฉันอยู่ด้วยแล้วสบายใจมากที่สุด
เอ๊ะเยน้ำหายไปไหนเนี่ยโทรหาก็ไม่รับนะคะของตั้งเยอะปล่อยให้เธออยู่คนเดียว
พิมพ์ช่วยถือไหมคะพี่แพท
ว้าย ไม่ต้องหรอกค่ะพี่แพทก็บ่นไปตามเรื่องตามราวอย่างนั้นแหละค่ะ
อ้าวแล้วนี่ในกันเขาไปไหนคะเนี่ย
ก็คุณพิมพ์ให้คุณกันไปรออยู่ที่รถไม่ใช่เหรอคะ ว่าแต่วันนี้คุณพิมพ์จะกลับกับคุณกวินใช่ไหมคะ ว่าแต่รถคุณกวินอยู่ไหนคะเนี่ย ขอโทษครับขอโทษครับ ดูสิคะคุณพิมพ์มาแก้ผ้าอะไรกันตรงนี้เนี่ย แต่ก็โอเคอยู่นะคะอ่ะ
อ้าว นายมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ก็คุณให้ผมรอที่รถไม่ใช่เหรอครับ
ก็รถฉันอยู่ตรงนู้น
ก็ระหว่างคุณไม่มาผมก็มาเดินเล่นยืดเส้นยืดสายบ้างสิครับ
อ่า พอก่อนดีกว่านะคะพี่แพทว่าพี่แพทเอาของไปเก็บที่รถคุณกวินดีกว่าค่ะ เอ้าสุเมธมาพอดีเลยช่วยแพทถือของหน่อยสิคะ เนี่ยเต็มไปหมดเลย ขอบคุณค่ะ อ๋อคุณกันขาวันนี้คุณพิมพ์เข้ากลับกับคุณกวินนะคะคุณกันก็ free day ค่ะ bye
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ สบาย
หรือว่าทั้งหัวใจมันจะรักเธอ หรือที่ฉันนอนฝันละเมอจะมีเธอใน นั้น หรือว่าเรื่องที่เกิดระหว่างสองเราไม่ใช่แค่ความฝัน หรือเธอคิดตรงกัน อยากรู้ใจนั้นของเธอ เหมือนฉันหรือเปล่า